ฮัลโหล สองสาม สามสี่ ฮัลโหล เสียง ฮัลโหล สองสาม สองสามสี่ สี่สามสอง
กำลังเริ่มพิธีแล้วพี่น้อง
อ่า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเริ่มพิธีแล้วจ้า
ขอกราบอาราธนานิมนต์ พระพุทธเจ้าเด้อพระน้อย ตลอดถึงลูกสามเณรลูกหลานย้ายป้องกันในที่กษัตริย์นางสองข้างได้บ่ สองข้างนางหันหน้าใส่กันได้บ่ลูกเน่นนะ ย้ายป้องกันลูกหลาน ย้ายป้องกันเออย้ายมา หน้าไฟหน้าพ่อไฟกันย้ายป้องกันลูกหลานเออ นางป้องกัน
อันนี้ก็จะเป็นโรงทานเด้อจ้าพี่น้องจ๋าโรงทานส้มตำนะคะ มาเบิกเธอก็กินบ่ได้นะคะ
สวัสดีค่ะเห็นเขาเจ้ากินกันยากอยากพี่น้องส้มตำเนาะตำกล้วย
สี่โคกห้าโคก
จะเป็นโรงทานบ้านไหนเอ่ย บ้านหนองแดงเจ้าค่ะส้มตำ กล้วยแล้วก็ส้มตำปูปลาร้าแล้วขึ้นมาก็ต้องเป็นส้มตำปูปลาร้าตำปูตำไทยก็บอกค่อยมีดอกบ้านเฮา
แม่นเพิ่นบ่นิยมกินเนาะ
ช่วง
ใส่ตำกล้วยเอามาซิมดู
เอานี่นี่นี่น่ะเลย
ยำสลัดเหรอ
สลัดยำสลัดเจ้าค่ะ
นครเนาะ อยู่น้อย ว่า
เนี่ยเบิร์ดละกระเทยบริกินซ้ำ
อาเบิร์ด <laughs> กระเตยบริกินบริทารอบใหม่
ว่าเจ้าสัทธา ญาติโยม บ้านไกลบ้านไกลบ้านไกลเลื่อนเคียง
ผมมีเบิร์ดจะกินเบิร์ดมือเพิ่นว่า
ไปน่ะเธอ
ที่มาโอ้โหมทนา
นางกินบ่ได้
ไม่ได้พามุลูก
นางพาบุตรลูกมาใหม่
มุลูกย้อนมุลูกก็ดีก็เลยพาให้หมากิน
<laughs> อ่าถ้ากินตับกล้วยอยู่เด้อจ้า
อันนี้ก็เป็นโรคทานทั้งบ้านนยุงใกล้ๆกันแล้วพี่น้อง
บ้านน้องแดง
บ้านน้องแดง บ้านน้องแดงมาแล้วหอดบ้านจากบ้านนางมากับบ้าน น้องแดงแล้วเขามานายุง
ความงามความดีแต่
ไอ้ผู้บ่าว
ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อถูกเลขสุงวดสุงวด
ลูกน้อง ลูกหลานชาวบ้าน
<laughs>
ทุกท่านทุกคน หวังว่า
เฮ้ยเท้ายับสลัดก่อนบำรุงร่างกาย
ทุกท่านทุกองค์เด้อ
เอาเนี่ยบ่อยาก
อยากกินตำกล้วยถาตำกล้วย นี่ตำกล้วยมาแล้วจ้า
จองนึงก็พอเด้อไว้ก็เจ้ากินน้ำ โอเคโดย
พอแล้วเฮ้ยพัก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 
ไม่เห็นลงท่านบ่ฮู้ว่ามาอีหยัง
มาซื่อๆมาเบิ่งจิมมี่
ขาน้อยนะมัดเบิ่งเจมมี่ค่ะ
<laughs>
บ่ได้เตรียมมานะ ตื่นมาแม่ว่ามีอันก็สิไปอัน สิไปตั้งกระทานเด้อว่ะ เขาก็เลยเตรียมบ่ทัน ค่ะยำสลัดก่อนจ้า
บรรยากาศโรงทานฟ้าสามัคคีกันเลยเนาะคนหลายขักเนาะสามัคคีกันเลยเนาะ
โอ้ยอดบ่ได้เด้อเธออยาก
ห้านี่
ขอซิมเนี่ยก็ได้บ่ได้กินเดี๋ยวซิม
คำเดียวพอ คำเดียวพอ คำเดียวพอ
อ่ะ พี่น้องเข้าก่อนเนาะ ก่อนพนมมือ
กำลังรอยำสลัดอยู่พี่น้อง
โอ้ใส่หมกโม่ใส่หมกแกวนข้าวทั่วแพ้กับข้าวแล้วค่ะแซ่บ ป้าได้หลายได้กินไปบ้าง เอาสิเด้อไปนั่งกินดีกว่า
ไปเราจะไปกินใส่ เบาแป๊บก็เบาหน่อยได้จ้ะ
ก่อนนะพี่น้อง นะโมตัสสะ ภะคะวะ
จีกำลังเริ่มพี่น้อง
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
กิดกิดกิดค่ะ เฮ้ย
หาศาสตร์มาปูดีๆพวกนั้นค่ะ
เห็นอีเทาเลยเฮ้ยเอิ้นดูเฮ้ยเอิ้นดูเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอิ้นดู
ไปขอเนี่ยพ่อก็ได้นะคะบริลา
นึกว่าสูสิบ่มา
เซ็ตหากับบ่ตอบเมียกับบ่ตอบ
ไปสิอยากตอบผู้เฒ่าเอิ้นยากเอิ้นช้าเฒ่าแล้วเฒ่าเลย อืม
ยิ่งกระดอกกระเดีย
อุตส่าห์ว่าสิพามาเบิ่งสิไผว่าข่อยยิงข่อยยิงนิสัย
เบิ่งอะโลด
อิหยังตำกล้วย เอาพอมีมารยาทอีกแล้ว
เพิ่นไอ้ คืน
ฉันกำลังสูนอยู่
คืนดีกับผัวโลดบ่ได้มาใกล้มาทัดเนาะ
สวัสดีค่ะ
เจ้ายิง
กลัวบนในใจค่ะสู
อ่ะ
อันนี้บ่ผัวน่ะ
โอ้ยอันยังทิ้งกันแป๊บ
แบบเอ้ยคือปล่อยผู้เฒ่าลวนลามแต่แบบ
สองกัน
โอ้ยตัวนี้ยังหน่อยนะคะ
มีอยู่ อันนี้คือ
แซ่บนะ
อันนี้คือพากันมาเห็นลงทานบอก
มีบ่
มีอยู่
บอกแล้วมาจะสื่อมาถามเบิ่งจิมมี่แล้ว
เอาเหรออีนี่มันคือดงดงนะคะหมดปากมันโลกมันยุ่มเลยบอกคะ
มึงอย่ามาจับกู
นางวาจิมาดา
เก่งนะ
แซนท้าเลยไม่คิดได้เลย
พาส่ง ทำโทษ
ทำโทษอีกอย่างอีก
พาส่งเอามือสับๆนี่นะบ้านใต้ก็รู้หมด
ทำไม
เออ
<laughs> ตกข่าวอีกแล้วตกข่าวอีกแล้วกูตกข่าวไอ้คนหนึ่งหมู่บ้านนี่
มันเราไป
ไอ้
พี่ได้พิจารณามันจบจริงเลยนะ โอ้
ตกข่าว
รัตนา
รัตนา
พี่โน่ใจลุง
เรื่องหมอปลาบ่
รัตนา อะไรนะเมื่อวานกูก็งงไปรอบนึงแล้ว
เฮ้ย ยังมันช้าแล้วไหนอันนี้
นางพ้าว เฮ้ยสรุปสิเบิ่งจิมมี่บ่ มาบ่ายโมงพูน
ไป บ่ว่านั่งว่านั่งอยากให้อ่ะมาลา กูว่าไปจอบเพราะมันก็ยอดนั่นนี่เนี่ยโทรหาแล้วมันก็อยากรับ
จักโทรเข่าของผู้ใดแบบฉันโทรไปเธอไปเห็นหลับเสทีหลับคนเดียวจ้ะ
รับแล้ว รับแล้วก็วางกัน
อ้าวกันซีบอกแค่นี้ก็ว่างเถอะเนาะ
ซื่อๆก็จะมาเครียดหมู่กูจนจนไม่ได้ไปปักซ่องย่ามึง
<laughs> โมเมนต์เพิ่นแอปเครียดเพิ่นอยากมาเบิ่งจิมมี่บ่
นางว่าไปนะยุ่งไปนะยุ่งขนาดนี้แหละนางละ
พี่ปอบในการก็กัน โทรหาทางเวนมันกระบอกหลับ แต่หามันกระบอกตอบ
แล้วเป็นอะไรแพ้มึงนั่นหายสนิทเลยเดี๋ยวนี้นะ
ข้างในเขาก็มาเห็นแล้ว ข้างในยังไม่ได้เช้า
อะไรมันมันเครื่องอยู่สับ
แม่จะข้างนอก
มันยังเครื่องอยู่บ่
เครื่อง พระโดดเชิงเลยเจ็บอยู่
<laughs>
อ่ามึงเลยกูว่าเรื่องย่างไปย่างมาคือจะว่าดงดงอยู่สันดอก
ก็นั่งหาเสื้อเบิ่งจิมมี่เห็นเด้
ใช้ชาร้อยไปไหนมาไป
บ่ได้มา
เขาเที่ยงโรงงานบ่ ไอ้ที่ตามคนกันลายอยู่นะ
มีลงทานหลายกันหรอ
ไปเอาไปอีกเอาไปอีก พอตามตักตลอดพอตามตลอดอะนะ
อันนี้คือไปกินของของโรงทานหรือบ่
ต้มมักกะโรนี
นี่เด้ดีเด้นี่ มีบัตำบักหุ่งก็มี
ข้าวเปียกข้าวปุ้น
เอาเฮ้ยซุปบุญปลาข้าวปลาน้ำแล้วบุญแนกบัดเช้าไข่ผัดบ่อยากกินข้าวเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ยังไม่ทันได้กินข้าวเช้านะ
อิ่มยา
เนี่ยกูกินประจำที่ที่
คิ้วยาคิ้วยา
ฮอดใต้โลด ใส่ก็ได้บ่น่ะ ใช่แน่นอนจะตาย
ผัวใส่บัดสิมาสะกอกแสกแงก
เนาะแป๊บ
บัดยามกลวนลามข้าเจ้าดอก
ใช่ก็ใช่แน่บัดเจ้าตายนะเขาใช่ใช่แบบนั้น
ลวนลามไปทั่ว ตายไปยันบ่ได้ใส่ติ
มันจะตายที่ใส่ไผ่นะ
<laughs>
เจ้าตายเขาจะใช่ไข่ห้ามใส่ลูกอ้าวต้องกูคันมือเถอะวะ
ไปเอามาเท่า สิได้เงิน
ตบ จำล้านบาทเงินพระเจ้าลูก
เงินจังไดก็เงิน
เดินทุ่งน้ำไหมครับ
เงินกับเงินนั่นเขาถือเลข นอกไปรถยังบ่ได้
ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง
นางก็ถือว่าในสี่สิบบาทกู
ศูนย์สองศูนย์
ต้อง
ไอ้
ศูนย์
คนขายบอก
ว่าว่าสี่สิบบาท
อ่าเท่าไหร่
ไม่ก็ถึงหลายวันแล้ววะ
นั่นพูดกูมันตัวกูไว้สี่สิบบาท
สิตัวเธอยังเธอมีหนายังให้ตัวคะ
โอ้ย มาว่าเรื่องเงินเรื่องหนี้อีกแล้ว
สี่ เออ
ทันทีทวงกับทวงรถค่ะ
ว่าเรื่องไผ
มึงอย่าว่า
นาน
มันเป็นหนี้นะมาว่าเรื่องเงิน
ยัง อ่
เออ
พอดีกูคิดได้กูแล้วกูก็คิดได้ว่ากูเป็นหนี้ค่าเลขรางสี
า เธอนะ บอกบอนะอันนี้นะไปดิเอามึงหายร้อยเลยกันวะ ให้ก็มันบริโภค
มึงก็เป็นหนี้กูคือกัน
อ้าวเดี๋ยวได้สู้ทวงในบัตรในบา
โอ้ อย่ามาว่าเด้อ
ทวงอะไรกับภาพคือในทวงในวัดในบ้านนะ
ผัวมึงบอกให้กูห้าร้อย
ไป ว่ามึงจะก่ายหน้ากูตีละ
มึงก็ยังไม่ได้ให้กูจะไปทวงกูอะไรอีก
ไปขันจะตีแล้วไปไป
กูคืนมาแล้ว
ว้ายหัวไม่สเต็ก
<laughs>
ว่าจะ
กูคืนมันแล้ว
ไปผัวใส่นั่น
ผัวใส่ไปเอาตำกล้วยเดี๋ยวไปเอามาทอน
เว้าอ่อนเว้านวลเว้าหวาน
อืม
ไปหาซื้อถุงข้าวมา
ไปก็ซุกยันตื่นเตะ
ไปมันตายโลด ว่าเตะมันก็ตายแล้วมันวิ่งอีกแล้วมันวิ่งอยู่เมื่อวานนี่มัน
แมน
มันวิ่ง
มันพากูเล่นจนว่าลมจับกูวิ่ง
มัน มันวิ่ง
แล่นเห็นยัง
นี่นะ
เล่นเตะบะ
มันมีแต่อยากวิ่งมัน
ก็ดีแล้วออกกำลังกาย
เข่ากลัวคือเด็กน้อยมันบ่ได้
เมื่อนี้สิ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 บแล่นข้างรถแห่ป่ะคะ
ถ้าเบิ้งนั่งสิเล่นแถวข้าง
สิแล่นข้างรถแห่ป่ะคะ ครับพี่น้องค่ะฝากบรรยากาศดีนะคะแล้วก็จะไปกินตำกล้วยแล้วนะคะกินเบิร์ดปะเลยค่ะ
คนหลาย นี่แหละ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
อันนี้เจซีนี่กินไม่ได้เลยค่ะ
พาเบิ่งจิมมี่น้ำ
คนป่วย
เจซีต้อง
กันพี่น้อง
คนเจ็บกินเบิดละค่ะ
เออ